กลายเป็นกระแสในโซเชียลเมื่อโรงเรียนอนุบาลศรีธาตุห่วงความรู้สึกเด็กๆงดจัดกิจกรรมวันแม่ปรับมาเขียนการ์ดอวยพรแทนซึ่งมีคนแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากวันนี้ทางผอ.โรงเรียนเปิดใจทำไปเพราะเข้าใจความรู้สึกเด็กๆแต่กิจกรรมวันแม่ยังคงไว้เหมือนเดิม เรื่องนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่โรงเรียนอนุบาลศรีธาตุซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่สอนระดับชั้นอนุบาลสองถึงป หก มีนักเรียนประมาณแปดร้อยห้าคนข้าราชการรวมผู้บริหารสามสิบสามคนโดยวันนี้ทางผอ.โรงเรียนกำลังมอบทุนการศึกษาเสมอภาคหรือทุนนักเรียนยากจนพิเศษให้แก่นักเรียนจำนวนยี่สิบเจ็ดทุนทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยคัดเลือกจากเด็กที่คุณครูไปเยี่ยมบ้านดูสภาพครอบครัวความเป็นอยู่และรายได้ต่อเดือนไม่ถึง สามพัน บาท ทางด้านนายเสกสรรโสภารัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลศรีธาตุเปิดเผยว่าทางโรงเรียนเราไม่ได้งดจัดกิจกรรมวันแม่เพียงแต่ปรับรูปแบบการไหว้แม่ให้เด็กๆเขียนเรียงความวาดภาพระบายสีทำการ์ดและแต่งกลอนอวยพรวันแม่แทน สาเหตุหลักมาจากเราคำนึงถึงความรู้สึกของเด็กเป็นอันดับแรกหลังครูเดินทางไปเยี่ยมบ้านของเด็กพบว่าส่วนหนึ่งครอบครัวมีแม่อยู่ด้วยไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์บางคนอาศัยอยู่กับตายายสองคนประกอบกับทุกปีที่เคยจัดงานเด็กบางคนร้องไห้ที่ไม่มีแม่มาร่วมงานเหมือนเพื่อนคนอื่นๆพอเรื่องนี้เป็นกระแสในโซเชียลบรรดาครูและแอดมินไม่คิดว่าจะมีคนแชร์เยอะขนาดนี้
แต่ มีกิจกรรมหนึ่งที่เราเราไม่ละ เรายังให้ความสำคัญกับเรื่องของแม่กับลูกอยู่ เป็นส่วนที่คนที่มีแม่ นะครับ เราก็สังเกตดูข้อมูลแล้วว่า นักเรียนที่มีแม่อยู่ด้วยเป็นนักเรียนชั้นอนุบาล
ทางเราไม่ได้สร้างภาพแต่เราทำในสิ่งที่เห็นจริงๆสภาพครอบครัวเด็กเป็นอย่างนั้นจริงๆต้องขอขอบคุณโซเชียลที่ให้กำลังใจและชื่นชมโรงเรียนอนุบาลศรีธาตุจนเป็นที่รู้จักกันมากขึ้น
ส่วนใหญ่เพราะว่าเป็นเพิ่งเพิ่งเป็นเพิ่งเพิ่งเข้ามาเข้าเรียนแล้วก็คุณแม่ ลูกยังเล็กอยู่ก็ยังไม่ไปไปไหนไกล ยังไม่ได้ไปทำงานไกลแล้วก็มีมีจำนวนมาก เราก็เลยทำโครงการ ไปศึกษาดูงานไปทัศนศึกษาพาเด็กออกไปศึกษานอกสถานที่ผนวกกับสัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ เราก็จะพาไปดูสัตว์ที่สวนสัตว์เขาสวนกวางที่ขอนแก่นที่อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยประมาณร้อยกิโลนะครับเหมารถให้แล้วก็เชิญให้คุณแม่เข้าไปด้วย ให้คุณแม่อนุบาลเนี่ยไปด้วย เพื่อให้ให้เกิดความผูกพันระหว่างแม่ลูกไปด้วย แล้วก็โรงเรียนจะเป็นสื่อกลางเป็นคนเป็นคนไปดูแลช่วยเรื่องต่างเพื่อให้เขาเกิดความรู้สึก เพื่อให้เขาเกิดความเรียกว่า impression ประทับใจในในในกิจกรรมที่โรงเรียนทำให้ คุณพ่อคุณแม่เขาก็จะได้ประทับใจและเขาจะจะไว้วางใจโรงเรียนของเรา นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาไว้วางใจเราแล้ว เราก็ต้องดูแลลูกของเขาให้ดีที่สุด อะไรที่จะไปส่งผลกระทบต่อจิตใจของลูกเขา ทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจเขา ผมว่า ในในส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ที่ไม่มีแม่เนี่ย ที่ ที่ไม่มีแม่นี่ส่วนหนึ่งก็คือแยกกัน ผู้ปกครองการหย่าร้างสถิติการหย่าร้างค่อนข้างสูงมาก อยู่ที่นี่ ผู้ที่รับภาระคือคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณปู่คุณย่าที่ที่บ้าน เราก็จะดูแลกลุ่มนี้เป็นพิเศษโดยหนึ่งมีจัดทุนการศึกษาให้แล้วก็สองก็ดูแลเมื่อมีปัญหาขึ้นมาเราก็จะลงเข้าไปช่วยมีบางคนนมโรงเรียนเหลือบางคนนักเรียนแปดร้อยคนอีกบางวัน บางวันไม่มีบางวัน นมเหลือนักเรียนมาไม่มาโรงเรียนก็มีมีนมนมโรงเรียนเหลือ ผู้ปกครองที่เขาขาดแคลนที่เขามีลูกเล็กเขาจะมาเข้ามาหาผอมาขอนม ขอนมเพื่อไป